สวัสดี สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบ กับวิธีการปลูกฟักทอง ที่ ประสบความสำเร็จนะฮะในการ ที่ปลูกฟักทองแล้วได้ขายเนี่ยมันต้องดู การวางแผนก่อนนะฮะหนึ่งถ้าเป็นที่ในนาข้าวในช่วงประมาณ หลังเกี่ยวข้าวนะฮะประมาณเดือนพฤศจิกาจนถึงเดือนมีนานะฮะฟักทองหรือแฟงอะไรพวกนี้มันก็จะอยู่ไม่เกิน70วันหรอกฮะ วันนี้เราจะมาดูเพื่อถ่ายทำเนี่ยเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆ นะได้เห็นว่าการเตรียมแปลงในนาข้าวเนี่ยการเตรียมการวางแผนก็สำคัญ นะฮะระบบน้ำก็สำคัญแต่ที่ดีไปกว่านั้นก็คือในช่วงเดือนพฤศจิกาจนถึงเดือนมีนาเนี่ยความชื้นของในนาข้าวที่ปีต่อปีเนี่ยเราปลูกข้าวไปเนี่ยน้ำมันขัง พอขังเสร็จปุ๊บเนี่ยธาตุสารอาหารมันก็จะอยู่ที่แปลงนาข้าวเป็นที่ลุ่ม นะฮะความชื้นต่างๆนะฮะมันก็ยังมีอยู่ประมาณ2เดือนหรือ3เดือนเพราะฉะนั้นโอกาสดีทำวิกฤตให้เป็นโอกาสนะฮะเห็นไหมฮะ <coughs> ท่านี้ก็คือการเตรียมที่ จะเอาขี้ไก่คือมูลสัตว์นั่นแหละนะฮะแต่แปลงนี้เป็นแปลงขี้ไก่เห็นไหมฮะก็เตรียมซื้อมานะฮะเป็น เพียบเลยนะฮะเพียบเลยนะฮะเป็นถุงๆ นะ <coughs> ฮะถุงก็น่าจะประมาณ 30-40 บาท นะฮะหรือ20 บาทกว่าๆแล้วแต่ อยู่ใกล้ นะฮะวัสดุนั้นๆนะฮะโรงงานต่างๆที่ทำ ขี้ไก่ เอามาขายให้กับเกษตรกรก็แล้วแต่ท่านนะฮะเอาที่ใกล้ๆนะฮะถุงก็ประมาณนี้นะฮะ หนักก็ไม่หนักเท่าไหร่นะฮะ เบาอยู่ นะฮะการเตรียมแปลงก็จะ เจ้านี้ก็น่าจะใช้ไถแล้วก็ปั่นนะฮะดูรถไถนู้นปั่น เห็นไหมฮะปั่น นะฮะเป็นแปลงกันไปเลยนะแปลงนี้ก็น่าจะอยู่สองกระบิ้ง3กระบิ้งนา อยู่ที่ประมาณ5ไร่นะฮะประมาณนั้น นะฮะ เนี่ยฮะโอ้โห ดิน กากใยพวกต้นข้าวเห็นไหมเขาไม่ทิ้งเขาตีปั่นนะฮะตีปั่นดินเขาจะร่วนซุย ฮะฮะ นี่เขาเรียกเสริมหน้าใยดิน เห็นไหม <coughs> เขาก็จะปั่นเสร็จปุ๊บเขาจะเว้นช่วง นะน่าจะประมาณ3 วานั่นแหละก็คือ3 เมตรหรือ4 เมตรนะ นี่หัวหน่วยของจังหวัด
ตรงนี้5 เมตร
ตรงนี้จังหวัดศรีสะเกษเนาะ
บุรีรัมย์
อ๋อ <laughs> บุรีรัมย์ นะฮะบุรีรัมย์นะฮะอำเภอนางรองเนาะ
อำเภอเมืองครับ
อำเภอเมือง
เป็นรอยต่อของนางรอง สิ้นสุดที่นี่ก็เป็นนางรอง
อ๋อนางรองเนาะ
นี่จะเป็นของอำเภอเมือง
อ๋อ เนี่ยฮะ
เมืองแล้วก็ชำนิ
นี่สูตรนี้เลยฮะนี่เจ้าพ่อที่นี่นะ <laughs> เฉพาะบุรีรัมย์นะฮะ เห็นไหมกากใยโอ้โห หน้าดินที่น้าชัยบอกเสริมหน้ากากใยดินเนี่ยทำให้ดินร่วนซุยฟูเนาะ
ครับ
รากพืชมันจะได้แสงง่ายดูมีการ ลำเลียง ขี้ไก่ ไหน บอกเพื่อนๆเราหน่อยได้ไหมว่าวิธีการทำ ฟักทองที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยทำแบบไหนตั้งแต่แรกอย่างที่น้าชัยบรรยายมา นี่ไถเหรอ
ครับไถครับ
ใช้รถอะไร
ไถใหญ่เพราะไถเล็กไม่ไหว
แถว
ต้องพลิกหน้าดิน
อ๋อไถก่อน
ครับไถก่อน
ไถตีปั่นไปเลย
ไถรถปั่นสองรอบ
โอ
ปั่นสองรอบแล้วค่อยชักดอก
้ ป๊าดลึกไหม ไถลึกไหม
ก็ ผ่าน 6
1,300 1,600
ผ่าน6ผ่าน3ได้อยู่ครับ
โอ้นี่ไถไปกลับกี่ครั้งนะเนี่ย
อันนี้ไถรอบเดียวแล้วก็ปั่น
โอ
มันอยู่ช่วงน้ำลดพอดีแล้วดินมันดีด้วย
้ เหรอ โอ
มันเป็นดินเหนียวผสมดินทราย
้ นี่ช่วงแล้วนี้ข้าวงามไหม
ข้าวปีนี้ได้อยู่
เหรอ
ปีนี้ได้เพราะว่า
โอ้
น้ำมันดีต้นปี
เหรอ
ก็มันได้เกี่ยวก่อนหน้าฝน
โอ้นี่กระบิ้
ปีที่แล้วไม่ได้
งนาหนึ่งนี่ใช้ขี้ไก่กี่ลูกนี่กี่ไร่เนี่ย
ตัวนี้5 ไร่ตีเป็นประมาณ300กว่าถุง
300ถุง5 ไร่
ครับเศษ 300แน่นอน
โอ้ แต่300ถุง
ครับเศษ
ถุงละ
ถุงละไอ้นี่ซื้อตอนหน้าฝน12 บาท
12 บาท
ซื้อไว้
ซื้อไว้
แล้วมาหมัก
แต่ตอนนี้ขึ้นเท่าไหร่แล้วมั้ง
ตัวนี้17 20แล้วครับ
โอ้18 บาทเนาะ
8 บาทเนาะ 8 บาทที่เขาไปถามเอา
ตก 20 บาท
มีไหม
อ่ะทีนี้มาถ่ายเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยอะไรร่องอะไรเนี่ย
อันนี้ร่องเราทำร่องไว้หนึ่ง
อ่า
เพื่อโรยขี้ไก่เนาะ
อ่า
โรยขี้ไก่เสร็จเราก็ปั่น
อ๋อ
เพื่อให้ กบขี้ไก่เนาะ
กบขี้ไก่
ครับกบขี้ไก่ปั่นเพื่อให้กบขี้ไก่ด้วย
เออ
แต่ถ้าเราใส่หน้าดินอะปุ๋ยขี้ไก่มัน เขาเรียกอะไรมันให้อาหารไม่ดี
อ่า
มันต้องกบพวกมูลสัตว์มันต้องกบเอาดินกบไง
โรยในร่องเลยใช่ไหม
ครับโรยในร่องเลย
อ๋อแล้วก็ใช้รถ
ครับปั่น
ปั่
ใช้รถปั่น
นนี่คือหมายถึงว่าปั่นทั้งแปลง
ไม่ปั่นเฉพาะร่อง
ปั่นเฉพาะร่อง
ครับเพราะเฉพาะที่เราใส่
โอ้เฉพาะไอเนี่ย
ครับ
โอ้
ลง
แล้วกล่าวว่าจะเพาะเป็นต้นกล้าก่อนไหม
ไม่ง่ายครับผมเสียบเมล็ดเลย
อ๋อเคยทำแบบนี้ประสบความสำเร็จ
ครับ
โอ้ล่วงหน้านี้คือประสบความสำเร็จ
ครับ
ในการเสียบเม็ด
ครับ
ไม่ต้องเพาะ
ก็เราก็ทำไว้เป็นบางถาดเอาไว้
เอาไว้ซ่อม
ครับเอาไว้ซ่อมมัน
อ๋อหมายถึงว่าพอวางระบบน้ำวางตรงไหนอะ หัวร่อง
หัวร่องครับ
นู่นเหรอ
ไปวางน้ำนี่เดินสายทุกโอ้
<coughs> อ๋อท่อเดินมา
กลาง
อ๋อผ่ากลางตรงนี้เลย
ผ่ากลางครับผ่ากลาง
โอ้ผ่ากลาง
เพราะว่าถ้าใส่หัวร่องเนี่ยไอ้ปลายสายมันไม่ได้ปุ๋ย
แรงมันไม่มีแรง
ครับแต่ถ้าผ่ากลางระยะเนี่ยโอเคเลย
อ๋อทาง ซ้ายทางขวา
ครับ
โอ้โดยความไกลแล้วเนี่ยถ้าผ่ากลางเป๊บเนี่ย ไปทางซ้ายเท่าไหร่ ที่จะหมดฤทธิ์แรงน้ำ
ถ้าเท่าที่ทำมานะประมาณ20 เมตรไม่เกินนี้
20 เมตร แล้วก็ทางนี้20 เมตร
ครับ
โอ้นี่ก็ไม่ถึงแล้วนะประมาณ 4วา
นี่ไม่ถึงเนี่ยประมาณเนี่ยจะได้ปุ๋ยดีกว่า
โอ
เพราะรอบ้ที่แล้วผมทำเนี่ย ระยะมันกว้างมันยาว20 เมตร
อ๋อ
แต่ช่วงปลายๆเนี่ย
อ๋อ มันจะอ่อน
ครับมันจะอ่อน
อันนี้พอดี
ครับอันนี้พอดี
นี่มันน่าจะซ้ายประมาณ3 วา
ครับ
ฝา3 วาผ่าตรงกลางนี่เลยเนาะ
ครับ
โอ
ระยะอย่าให้มันเกิน20
้
เมตร
โอ
เกิน20 เมตรก็ต้องปล่อยน้ำนานกว่าเดิมหน่อย
้ นานมาเยิม
ครับ
ก็คือ
ก็ต้องปล่อยนาน
ไม่ต้องตีสปริงเกอร์ใช้ระบบนี้เอาน้ำหยด
ครับใช้น้ำหยดเลย
ประสบความสำเร็จมาแล้ว1 ไร่เคยได้กี่ตัน
1 ไร่อยู่นี่ได้4 ตัน
โอ้
4 ตัน ก็อีกที่หนึ่งเขาได้5 ตันกว่า
ป๋าต่อไร่นะ
ครับต้องดูที่ปุ๋ยด้วยนะพี่
ป๋า อ๋อปุ๋ย
ครับเราต้องดูปุ๋ย
อ๋อแล้วนี่มีการลองก้นหลุมไหม หรือว่าไม่มี
ไม่ครับ ไม่มี
เดี๋ยว
คือเราใส่
<clears throat>
พอต้นกล้ามันแข็งแรงประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง
อืม ครับ
เราค่อยลองปุ๋ย
โอ
ลองปุ๋ยแล้วก็ไถกบ
้ ไถกบอีก
ครับ
คือหมายถึงว่าถ้าตรงกลางอย่างเงี้ย ร่องเนี่ยสามารถที่ใช้รถไถซ้ายฝาได้
ได้ครับไถเดินตาม
โอ้ นี่นะฮะ65 วันจบเก็บผลผลิตแน่นอน นี่คือการวางแผนที่ดี เนาะแล้วก็ที่ลุ่มด้วย นะฮะเราจะถือว่าตรงช่วงเนี้ย3 เดือนนะฮะแต่ฟักทองมันได้แค่65 วันเอง
ครับ
ถูกไหม
ครับ65
มันก็เก็บแล้ว ถือการวางแผนดีมากเลยเนี่ย นี่ลูกของสมาชิกใช่ไหม
นี่ของพี่ชายเลย
ของพี่ชายเลย
ครับของพี่ชาย
โอ้ไม่ใช่ธรรมดาและดินดีด้วยดินร่วนดินซุย รับรองลูกเอาสัก5 โลหรือ10 โลดีเนี่ย
แต่ก่อนผมทำมันเป็นไอเนี่ยทำเป็นทองอำไพ
อืม
น้ำหนัก ที่ได้เยอะสุด
อืม
18 19 โล
อืม
ครับ18 19 โล
ต่อลูกนะ
ต่อลูก
โอ้แล้วตั้งเก้เห็นก็ส่งภาพมาให้น้าชายเชียงรายเก็บ โอ้6 โล 7 โล
ครับ
ป๋าโถขี้ไก่เหมือนกัน
ขี้ไก่
<laughs> เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี ฟังให้ดีและดูให้ดีนะฮะดูพี่เขาพูดนะฮะว่าวิธีการทำวิธีการ ผสมขี้ไก่ไปในดินเนี่ยทำแบบไหนนะฮะไถตีปั่นอย่างไรนะฮะดูหลายๆรอบนะฮะผู้ประสบความสำเร็จในการปลูกฟักทองมาแล้วนะฮะปีนี้ก็เป็นปีต่อ ที่จะทำฟักทองลายข้าวตอกจัมโบ้ให้ กับน้าชัยขอขอบคุณเคล็ดลับดีๆครับวันนี้ขอขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ เนี่ยให้เขาได้ดู อ้าว